การออกกำลังกายที่ถูกต้องนะครับ หลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วเราต้องมายืดนะครับตามภาษากีฬาเรียกว่า cool down นะครับ เพื่อให้ เส้นเลือดหรือว่าเส้นเนี่ยมันไม่ยืดหรือว่าให้มันค่อยๆเย็นลง
จับ จับขา
ใจเย็นไม่ใช่อย่างนั้นครับ <laughs> วันนี้วิ่งไปกี่รอบแล้วน้องสาว สามรอบ โอ้โหสภาพดูแบบ โห เหมือนคนวิ่งแบบมาครึ่งวันแล้วอะเหมือนคนวิ่งมาจากเขานอกมาถึงคนวันนะ แค่นี่แค่สามรอบแล้วเนี่ย
เราต้องไป เราต้องไปปีนเขานอก
ได้เดี๋ยวรอให้หมดหน้าฝนกันเราพาไปออกกำลังกายโอเคเรามายืดก่อนครับ
เออจับขา
ยืดก็ก็ไม่ใช่ทีละคนอ่ายืดอย่างนี้อ่ายืดยืดเท้าขวาไปนะโอเคแล้วก็ก้มลงครับ แล้วก็นี่ครับนับหนึ่งถึงสิบ หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบครับโอเคเสร็จแล้วก็ฝั่งซ้ายเอามานิดนึงค่อยๆทำมาก้มลงไปโอเค หนึ่งสองสามไม่เกาะครับไม่เกาะ สี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบ <laughs> ไม่เกาะไม่เกาะ แล้วก็ เอาท่าไหนเอาเอาเท้าก่อนเนาะ
ขา
เอาเท้าก่อนอ่ะยื่นยกขามา จับนี่ขาไว้ จับยกไว้นะครับค้างไว้หนึ่ง สอง <laughs> อยู่สุขเลยครับอยู่เฉยๆได้สาวเอ้ยสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค ประมาณฝั่งขวาค่อยยกขึ้นมาโอเคแล้วก็นับเลยหนึ่งสองอย่าไม่เอาครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ตายแล้วตายแล้ว อันนี้ข้างหลังนิดนึงเอื้อมไปอย่างนี้ปุ๊บเออ หนึ่ง สองสามสี่ หนึ่งเกาะอีกแล้วว่าเขาจะไปกระซิบโอเค นี่มีโอ้โหเดี๋ยวไปเอาจะฝั่งขวาฮึบอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้จะไปกระซิบ พอยังแล้วก็มา มาคอมอย่างนี้นี่คอมอย่างนี้ดิเข้ามาอย่างนี้เองมาอย่างนี้ เอ๊ะเอาเข้ามาเองอยู่เฉยเออ อยู่เฉยเอออยู่เฉยข้อมอย่างนี้จับดีๆจับดีๆอ่ะ ก้มก้มก้มอย่างนี้อ่ะหนึ่งสอง เก่งแขนดูที่ไม่ได้งอตาหนึ่งสองเออสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค ผ่าน ใจดีๆเร็วๆไม่น่ารอดแล้ว ไปพอละ